สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคนครับ เอาพี่น้องวันนี้พบพ้อกันกับคลิปของอาจารย์รุ่งตะวัน ทางกทม นะครับ มาเป็นที่เรียบร้อย ถือโอกาสลงคลิปอยู่ภายในวัดไตรมิตรให้พี่ให้น้องได้ชมนำกันนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเวลา 15 นาฬิกาพี่น้อง แดดฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อีกอย่างที่ว่าฮ้อนปานนี้ ฮ้อนปานหน้าหนาว โอนา ฮ้อนปานนั้น เดือน 5 เดือน 4 พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับ อุ้ย ทางตลาดหนองแก ทางบ้านแอด อำเภอชุมแพ ฮ้อนคักอีหลีพี่น้อง แล้วฮ้อนจนสิบ่มีหม่องอยู่ ฮ้อนจนตับไหม้แล้ว แล้วฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับ เอา มื้อนี้ถือโอกาส หรือว่าคลิปนี้ถือโอกาสลงคลิปของอาจารย์รุ่งตะวันทาง กทม. มาแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นให้ 6776 พี่น้องนะครับ ล่าสุดฟันที่ 7667 เลขผีบ้าไปออก 9779 เฮ้ย 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันพี่น้อง เอามาเบิ่งนะครับ งวดนี้เพิ่นจะแตกบ่นะครับ สำหรับงวดผ่านมาเพิ่นแตกงวดก่อนพุ่นพี่น้อง เอางวดล่าสุดเพิ่นให้ 7667 เลขออกที่ 9779 พี่น้องนะครับ เอา แอดก็บ่อยากเว้าหลายดอกพี่น้อง เมื่อยนะครับ คันบ่เว้ามันก็บ่คือ คือจั่งพวกหนังขายยาล่ะพี่น้อง ก็เว้าให้มันฮบ ได้ขายยาจนได้ขายยาเพิ่นล่ะพี่น้องนะครับ บางคนก็เข้ามาแล้วก็ โอ้ย อยากเบิ่งแต่ตัวเลข บางคนมาฮอดก็อยากเบิ่งแต่ตัวเลขนะครับ บ่อยากเบิ่งฟังคนเว้า บ่อยากฟังทวีเว้า โอ้ย ก็ฟังแน่ซะล่ะพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง คันสิมาฟังแต่ตัวเลขนะครับ จักผู้ใดสิเฮ็ดให้ได้นะครับ ขนาดเพิ่นนั่งอยู่ในบ้านหรูๆหราๆ เพิ่นก็ยังเว้าเรื่องอื่น เพิ่นก็ยังเอาแนวอื่นมาเว้านะครับ มันหังเกียเวลาครบ 10 นาที 15 นาทีนะครับ ลำพังจะเห็นตัวเลขนาทีเดียวมันก็เห็นแล้วพี่น้องนะครับ ทุกอันทุกอย่างพี่น้อง แม้แต่หนังขายยาเพิ่นก็ยังขายยาพี่น้อง แม้แต่หนังล้อมผ้าเพิ่นก็ยังฉายตัวอย่างก่อนนะครับ คือกันล่ะพี่น้อง หมอลำก่อนจะลำเขาเต้นโชว์ก่อนพี่น้อง จนค่อนคืนพุ้นพี่น้อง ลำแต่ 3 ทุ่ม เต้นโชว์ 3 ทุ่ม ฮอดเที่ยงคืนหรือตี 1 พุ้นพี่น้อง หลังจากนั้นก็ไปลำแต่ 3 ชั่วโมงก็จบจ้อย ได้เงินจ้อยนะ คือกันล่ะพี่น้องนะครับ การลงตัวเลข เฮาก็เว้าไปก่อน เกี่ยวเวลานะครับ คอยไปเบิ่งตัวเลขกัน ลำพังตัวเลขเบิ่งนาทีเดียวก็จบพี่น้องนะครับ เฮาก็ทำให้มันครบเวลาของช่องยูทูบของเพิ่น ท่านบ่ครบเวลาเพิ่น ทางผมก็ลงบ่ได้ เห็นใจกันสู่คู่ทุกคนเนี่ยพี่น้องนะครับ ผมก็เห็นใจพี่น้อง FC FC ก็เห็นใจผมนำนะครับ ถ้ามันลงคลิปได้ มันก็บ่ได้มีปัญหาดอกพี่น้องก็สิลงให้เลย แต่มันลงบ่ได้ล่ะพี่น้องนะครับลงบ่ได้ นะครับเราต้องใส่เวลา จักหน่อย นะครับถ้าบ่ฮอดเวลามันก็ลงบ่ได้พี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานเก่า งวดที่ผ่านมาของเพิ่นได้พี่น้องเด้อ นี่คือหลักฐานเก่าของอาจารย์จา โออาจารย์รุ่งตะวันพี่น้องนะครับ อาจารย์รุ่งตะวันทาง กรุงเทพพี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานเก่าของเพิ่น นะครับให้พี่ให้น้องได้โชว์น้ำกัน หลักฐานเก่าของอาจารย์รุ่งตะวันพี่น้องนะครับ เพิ่นให้67พี่น้องเลขออกที่79พี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐาน นะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็จะถามหาหลักฐานเก่าว่าเอาเบิ่งในแอดสั่นว่า พี่น้องนี่คืออาจารย์รุ่งตะวันทางกทมพี่น้องนะครับ พร้อมกับของใหม่พี่น้องนะครับ นี่ก็ของใหม่ของเพื่อนพี่น้องนะครับ นี่ของใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ของใหม่อาจารย์รุ่งตะวันพี่น้องนะครับ นี่คือของอาจารย์รุ่งตะวัน นะครับเพิ่นส่งมาให้ นะครับสำหรับแนวทางงวดวันที่ 16 นะครับมีนาคม 2567ได้อพี่น้องเด้อ นี่คือของใหม่นะครับ หลักฐานใหม่ นะครับ นี่ก็คือหลักฐานเก่า นะครับ หลักฐานเก่าพี่น้องพี่น้องเบิ่งนำกัน หลักฐานเก่า1มีนาคม นะครับเพิ่นให้ที่67เลขออกที่79นะ9กับ6เป็นตัวเดียวกันได้อพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งนำกันนี่คือของใหม่ของเพิ่น นะครับนี่ของใหม่ของเพิ่นพี่น้องนะครับ ของใหม่ของเพิ่นนี่ก็อาจารย์ จาทั้งสระแก้วนะครับที่ผ่านมาเลยก็แตกที่30นะครับเอา เบิ่งนำกันพี่น้องนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเห็น นะครับในของเก่าวันที่1มีนาอาจารย์จานี่ก็คือของใหม่วันที่16มีนาของอาจารย์ รุ่งตะวันเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่หลักฐานเพิ่นอาจารย์รุ่งตะวันนะครับนี่ครับ ของเก่าเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นให้67เลขออกที่79นี่ของใหม่นะครับที่ออกตัวใดตัวที่เพิ่นเน้นก็คือ49กับ27เด้อพี่น้องเด้อตัวเพิ่นเน้นเอาบัดนี้มาเบิ่งนำกันบัดนี้ตัวเลขแนวทาง นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ รุ่งตะวันวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ อาจารย์รุ่งตะวันทั้งกทมพี่น้องเด่น บนล่าง9กับ7เด้อพี่น้องเด้อ เด่น9กับ7นะครับสำหรับอาจารย์รุ่งตะวันทั้งกทมเด่น9กับ7พี่น้องนะครับ9กับ7นะครับจับคู่นะครับจับคู่ หลักร้อยเพิ่นก่อนพี่น้องหลักร้อยมี1มี5มี9เด้อพี่น้องเด้อสำหรับอาจารย์รุ่งตะวัน หลักร้อยมี1มี5มี9 นะครับเลขที่อาจารย์รุ่งตะวันชอบข้อมูก็คือ549 549 548 548ตัวที่เพิ่นชอบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเขียนตามที่เพิ่นเขียนมานะครับสำหรับจับคู่ตัวที่เพิ่นเน้นข้อมูก็คือ49และ27 49และ27พี่น้องนะครับจับคู่รวมทั้งหมดทุกตัวพี่น้อง49 59 89 17 27 77ข้างล่างเม็ดเดียวคือ27เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือแนวทาง ของอาจารย์รุ่งตะวันทางกทมพี่น้องนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาเพิ่นปล่อยที่76 67เลขออกที่79พี่น้องนะครับ6กับ9เป็นตัวเดียวกันถือว่าเฮงถือว่าปังถือว่าเข่าพี่น้อง นะครับเอางวดนี้ ขัดมีเก้า ก็ที่เก้าหยังดี94ของเพิ่นตัวที่เพิ่นวงกลมพี่น้องก็จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขันมีเจ็ดที่มี72บ่ตัวที่เพิ่นวงกลมเพิ่นเน้นข้างล่างเม็ดเดียวคือ72 27เด้อพี่น้องเด้อ นะครับมักชอบไปจับไปจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ ทางช่องเฮาสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมทวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นสำหรับตัวเน้นวันที่16มีนาคมของอาจารย์รุ่งตะวันตัวเน้นก็คือ49 27เด้อพี่น้องเด้อ49และ27นะครับมี2ตัวที่เพิ่นตัวเน้น27นี่เพิ่นเน้นข้างล่างพี่น้องนะครับ มักชอบจัดขัดผ่านพี่น้องบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอผมทวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องสู้ขู่สู้คนเพียงเท่านั้นขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเบิ่งติดตามชมตั้งแต่ต้นคลิป จนว่าจบคลิปนะครับคลิปนี้ของอาจารย์รุ่งตะวันทางกทมเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปแล้วอำลาพระจากพี่จากน้องพี่น้องเบิ่งนำกันอีกรอบนึงเพื่อพี่น้องเรียนหาตัวเลขบ่เห็นนะครับเป็นห่วงสู้ขู่ทุกคนล่ะพี่น้องนะครับ เอาอาจารย์รุ่งตะวันฟัน9และ7นะครับหลักร้อย159นะครับตัวเลขที่เพิ่นชอบขโม9 549 548ตัวเพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อตัวอาจารย์รุ่งตะวันเพิ่นมักนะครับสลักหลักร้อยกับพี่1มี5มี9สำหรับจับคู่กับ49 59 89 17 27 77ข้างล่างฟันที่27เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นก็คือ49และ27 2.2 หางเน้นๆแข็งๆนะครับเบาสู่พี่น้องฟังเป็นที่เรียบร้อย มักไปจับไปจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเพียงเท่านั้นบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมทวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องสู้คู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเงินทองมันหายากก่อนจะไปลงทุน ก่อนจะไปซื้อนะครับ พิจารณาเบิ่งให้ดี ตัดอ้อยอยู่ป่าบักเหย้าพี่น้อง ก็จะได้มาเทื่อละบาทนะครับ บ่พอลงทุนก็อย่าไปลงทุนพี่น้อง เสียดายเงินนะครับ เอา เว้าสู่พี่น้องฟังเป็นที่เรียบร้อย ฝากพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเบิ่งแล้ว มักแล้วชมแล้ว ฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพ ช่องยูทูบทวีคนเดิมนำนี่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่จากน้อง สวัสดีครับ